เพจดังอ้างคนสนิท หนุ่มกรรชัย เล่าอีกมุม เบื้องหลังบวชกับท่านวอ อยู่ไม่ได้ ต้องหนีมานอนวัดสิงห์ ก่อนสึกที่วัดดอกไม้ กรุงเทพ ไม่ใช่เพราะเรื่องตุ๊กแก ยังคงอยู่ในความสนใจของโลกออนไลน์ ว่าแท้แท้ที่จริงแล้ว เหตุผลที่ทำให้หนุ่มกรรชัย ผู้ที่เคยบวชเรียนกับท่านววชิระเมธีอยู่ไม่ได้ ต้องหนีมานอนวัดสิงห์ ก่อนเข้ากทมศึกนั้น เป็นเหตุผลมาจากตุ๊กแกจริงไหม แถมหนุ่มยังบอกว่าตุ๊กแกตัวขนาดใหญ่ด้วย ล่าสุดเพจดังอย่างบิ๊กเกรียน ได้เล่าเรื่องนี้อีกมุม โดยอ้างปากคำคนสนิทของหนุ่มกรรชัย ตอนไปบวชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีรายละเอียดดังนี้ อี พี ห้า เฉลย หนุ่มกรรชัยไม่ได้หนีตุ๊กแก บิ๊กเกรียนเข้าใจว่าอึดอัดใจที่ตอบความจริง ด้วยความอยากรู้เลยตามหาคนสนิท ตอนพี่หนุ่มไปบวชเมื่อปี ห้าสิบ จึงได้เจอพี่เลี้ยงพี่หนุ่ม คือคนนอกวงการในภาพจะเห็น พี่เลี้ยงพระหนุ่ม สมัยนั้นเมื่อปี ห้าสิบ เล่าว่าหนุ่มบวชวัดไซม้า แต่ไม่ค่อยสงบและวุ่นวาย ท่านวอเลยชวนไปจำวัดด้วย ไปแบบเงียบๆ ไม่บอกให้ใครรู้ พอไปถึงกลับไม่เป็นอย่างที่คิด มีนักข่าว ชาวบ้านแห่มาดูดารา รู้ได้ไงทุกคนมากันแบบเงียบๆ อีกประเด็นตอนอยู่บนเขา พระหนุ่มอยากเดินลงมาบิณฑบาตโปรดญาติโยม ท่านวอนั่งรถลงมาจากเขาเห็น และเรียกให้ขึ้น หนุ่มปฏิเสธไม่ได้ พอจะถึงข้างล่างเห็นนักข่าว ชาวบ้านดักรอ ท่านวอให้จอดรถ ถ้านักข่าวถามบอกว่าเราเดินลงมาจากเขานะ หนุ่มอึดอัดใจมาก โทรหาพี่จิ๋มมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิ์เวช บอกว่าไม่อยากจำวัดที่นี่แล้ว มันวุ่นวาย ไม่สงบ และยังให้โกหกชาวบ้าน โกหกนักข่าวอีก พี่มารับผมกลับเลย พี่จิ๋มส่งรถตู้มารับทันที ก่อนไปสึกที่วัดดอกไม้ เรื่องราวก็เป็นเช่นนี้แหละ ใช่ไหม ท่านวอ หนุ่มกรรชัย ปกป้องท่านวอมาตลอด เบี่ยงเบนตอนที่จีวรบิน หนีออกจากวัดท่าน เพราะกลัวตุ๊กแก ถ้าหนุ่มกรรชัยเป็นศาลเตี้ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ท่านจะไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ดิไอคอนฉ่ำจนอูฟูหรอกเจ้าค่ะ ศีลห้าข้อยังรักษาไม่ได้กิเลสเกาะกินใจ อาฆาตพยาบาท ผ้าเหลืองก็แค่คอสเพลย์ ย้อนคำพูดของหนุ่มกรรชัยผมไม่ใช่ฮีโร่ในวันที่โดนด่ายับแบกความคาดหวังจนต้องพบจิตแพทย์ หนุ่มกรรชัยมานั่งในฐานะแขกรับเชิญของรายการสามแซ่บ งานนี้หนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดใจถึงการการได้รับโหวตให้เป็นขวัญใจคนบันเทิงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรรชัยก็บอกว่า ขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการบันเทิงส่วนสาเหตุที่ได้รางวัลนี้กรรชัยก็บอกว่าตอบไม่ได้เลยว่าเป็นเพราะอะไร แต่พี่เคยมาออกรายการสามแซ่บแล้วบอกว่า เราได้โอกาสที่ดีในการที่ได้ช่วยเหลือคนจากการที่พี่ได้มานั่ง ทำเกี่ยวกับข่าวมันก็กลายเป็นแรงผลักดันของพี่ก็อาจจะเป็นไปได้ สิ่งที่พี่ทำมาในครั้งนั้นที่มาเล่าให้ฟังมันก็ส่งผล กลายเป็นแรงบันดาลใจของอีกหลายๆคนก็เลยให้ตำแหน่งนี้กับพี่ ทั้งนี้เมื่อแอปทักษะอ่อนถามถึงการได้ตำแหน่งถึงสามปีซ้อน กับการเป็นหนึ่งในสามของผู้ทรงอิทธิพลของไทยจากสวนดุสิตโพล หนุ่มกรรชัย ก็ว่าย้อนไปสามปีก่อนมีการโหวตให้พี่เป็นที่หนึ่งนะครับ ปีถัดมาก็เป็นปีเป็นปีเป็นที่สอง ปีนี้ก็เป็นปีที่สามก็ถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ หัวเราะ พูดเล่นคือจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่ใช่ประเด็นหลักหรอก แต่พอได้รับตำแหน่งนี้มาก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็คงยังตอบไม่ได้ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราทำรายการก็เป็นกระบอกเสียงให้กับทางสังคมกับประชาชนด้วย มันเลยทำให้หลายคนมองว่ามันค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับคนดู เวลาคนดูแล้วรู้สึกว่าตอบโจทย์เรื่องของกระบอกเสียงที่ถ่ายทอดออกไปให้กับสังคมได้เห็นกัน มันอาจจะเหมือนฮวงจุ้ยที่เปลี่ยนไป ยุคนี้เขาอาจจะถูกจริตกับสิ่งที่พี่ทำ ถ้าเอาเรื่องนี้ย้ายกลับไปสักเมื่อสิบปีก่อนมันอาจจะไม่ถูกจริตเขาก็ได้เพราะปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปเยอะ อย่างเมื่อก่อนมันอาจจะไม่มีการยอมรับในบางเรื่องแต่มาปีนี้สมัยนี้มันมีการยอมรับเกิดขึ้น พี่เองก็ไม่ได้จบสื่อสารมวลชนก็เป็นเหมือนมวยวัด อย่างที่บอกพอมาจับงานตรงนี้พี่ก็ต่อยแบบเหมือนทำเป้าต่อยไม่โดนเป้าคนก็จะด่า ว่าเราทำไมทำอย่างนี้ เราก็แค่หยิบตรงนั้นมาใช้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเรา ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสิ่งที่เขาชื่นชมเราอย่างเดียวนะ แรงบันดาลใจของเรา มันอาจจะมาจากการที่เขาตำหนิเรา แล้วเราคิดบวกแล้วเอาเอาสิ่งนั้นมาปรับปรุงแก้ไข ในการทำงานของเรา หรือชีวิตของเราได้ เมื่อก่อนพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าการที่จะต้องสัมภาษณ์เด็กเนี่ยมันมีข้อห้ามนะ พอสัมภาษณ์ก็โดนด่าโดนนู่นนี่พอเรารู้เป็นประสบการณ์เราก็เปลี่ยนทิศทางใหม่ เราก็หยิบสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้ มาก่อนมาปรับปรุงและใช้ พี่ก็ยอมรับว่าพี่ไม่เคยเรียนเรื่องของสื่อแต่ก็มั่นใจอย่างหนึ่งว่าคนที่เป็นสื่อจริงจังก็ทำแบบพี่ไม่ได้ ถามว่าเพราะอะไร พี่ก็บอกกลับไปว่าสำหรับพี่มองว่าปัจจุบันนี้ความเป็นกลางมันไม่มีหรอกมันมีแต่ความเป็นธรรมผมถามว่าถ้าคุณเป็นกลางนำเสนอข่าวไปอย่างเป็นกลางแต่บังเอิญว่ามันไปกระทบกระเทือนกับครอบครัวของคนที่คุณกลับมาเสนอข่าว คุณกลับไปรับผิดชอบอะไรเขาได้ไหม สำหรับพี่พี่รับผิดชอบพี่ส่งเสียลูกของคนที่เป็นเหยื่อแล้วเสียชีวิตต้องมาออกรายการพี่พี่ได้แล้ว พี่ก็แค่คืนกลับไปให้เขาเท่านั้นเอง พี่ใช้วิธีนี้ของพี่ทำสิ่งเหล่านี้คืนให้กับสังคมบ้างเท่านั้นเอง ทั้งนี้เมื่อถามถึงแรงกดดันต่างๆที่โดนมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันมันเคยทำให้ท้อบ้างไหม เคยมีนะอย่างแรกๆเราก็งงว่าเราทำอะไรผิด ด่าเรายับเลย เราก็รู้สึกว่ามันไม่ไหว คือนอนหลับไปตีหนึ่งตื่นตีสาม เครียดนอนไม่ได้กังวลใจทำไมคนด่าเราขนาดนี้เพราะอะไร อยู่อย่างนี้ จนต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ เคยโดนด่าเยอะมากจากการนำเสนอข่าวบางข่าวออกไป ปรากฏว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาหาพี่แล้วบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะเพราะเห็นว่าคุณหนุ่มถูกด่าเยอะมากกับการนำเสนอข่าวในครั้งนั้น ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะ วันนี้ที่คุณหนุ่มต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าคนเขาฝากความหวังกับคุณทุกคนกำลังคาดหวังในตัวคุณแล้วมันก็มีไม่กี่คนหรอกที่จะคาดหวังในตัวเขา แล้วมีอีกอันหนึ่งที่เขาพูดมาแล้วพี่ประทับใจมากเลย เขาบอกว่าคุณเข้าใจหรือยังคุณคุณคิดว่าคุณเป็นฮีโร่ไหม พี่ก็บอกว่าพี่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ เขาบอกว่าแต่ว่าคนที่เป็นฮีโร่อ่ะคุณรู้หรือยังว่าทำไมแบทแมนถึงต้องใส่หน้ากากคุณรู้หรือยังว่าทำไมสไปเดอร์แมนเขาถึงต้องใส่หน้ากากพี่บอกพี่ไม่เข้าใจ เขาบอกว่าเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนคาดหวังกับเขาไงเพราะถ้าเขาถอดหน้ากากทุกคนจะต้องวิ่งมาหาเขา เขาต้องกลายเป็นเป้าความคาดหวังของคน แต่เราไม่ใช่ฮีโร่ไง เราเลยไม่ต้องใส่หน้ากากเพราะฉะนั้นคุณถึงต้องแบกความคาดหวังเอาไว้ มันคือสิ่งที่คุณต้องคิด หลังจากฟังแล้วพี่นอนหลับเลยไม่ได้ตื่นตีสามอีกแล้วหลังจากที่ตื่นตีสามมาเป็นเดือนพอฟังอาจารย์คนนี้พูดแล้วพี่บอกว่าคิดในใจเลยว่านี่คือแรงบวกมันเป็นธรรมดาก็เลยรู้สึกว่าคิดแบบนี้แล้วสบายใจว่าเรามาอยู่ตรงที่คนคาดหวังเรานะ พี่ไม่ใช่ซุปเปอร์แมนไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่ ที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความคาดหวังของคนที่หวังกับพี่ พี่เป็นแค่กระบอกเสียงไม่ได้เป็นคนดีนะแต่แค่รู้สึกว่าอยากคืนอะไรให้กับสังคมบ้างอยากเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กเหล่านี้บ้างว่าโตขึ้นมาคุณต้องรู้จักให้บ้างการที่คุณจะมารับอย่างเดียวไม่ได้ ตัวมันจะแตก คุณจะต้องคืนกลับไปบ้างมันคือแนวคิด กับรายการโหนกระแส ที่ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วหนุ่มกรรชัยก็ว่าก็พยายามจะรักษามาตรฐานเอาไว้แล้วก็ขอต้องบอกคนที่ดูคนที่ชอบผมขอบคุณมากๆที่ให้การสนับสนุนเรามาโดยตลอดสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบก็คงต้องบอกว่าผมเองก็พยายามจะปรับจูนในสิ่งที่คุณอยากให้เป็นคือผมเห็นตลอดในสิ่งที่คุณกำลังบอกว่าคุณไม่ชอบแต่ว่าบางครั้งอย่าให้ผมปรับจูนจนกระทั่งผมเองต้องทิ้งความเป็นตัวตนของผมไป อันนั้นผมทำให้ไม่ได้จริงๆ ความในใจถึงแฟนคลับเขาคือคนที่รักเราคนที่ติดตามคนที่ชื่นชอบก็คงต้องบอกว่าโลกของคุณสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายครับ อย่าดูถูกตัวเองคุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆคนได้